สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ วันนี้หมอดีจะมาดูดวงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปใช้นะคะ ไพ่บอกเตือนอะไร หรือระมัดระวังป้องกันอะไร ก็อยากให้เสริมดวงหรือทำตามนั้นนะคะ แต่คำทำนายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่านำไปตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงกับหมอดี สามารถ ดูช่องทางการติดต่อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับดวงชาวราศีกุมนะคะ การงานช่วงนี้ได้ไพ่แตนผีธุรจาร การงานนะคะมีความกดดัน อาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่งได้โดยง่ายนะคะ ตั้งรับกับสถานการณ์นี้ให้ดีๆนะคะ บางท่านนะคะต้องรู้จักปรับตัว หรือมีกลยุทธ์ในการทำงาน ต้องบุกต้องลุยงานสุดๆนะคะ ท้ายสุดนะคะจะมีคนอายุน้อยกว่ามาช่วยเหลือในสถานการณ์การทำงานช่วงนี้นะคะ ให้ดีขึ้นค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องการเงินนั้นได้ไพ่ กระบองมหาการนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ออกไปกับบุตรและบริวารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ ต้องอ่าการเงินไว้ใช้จ่ายดีๆนะคะ สำหรับ ความรักนะคะ ได้ไพ่เทวราชกุมารนะคะ ความรักคนโสด ได้พบเจอคนถูกใจนะคะ อ่า บางคนได้กินเด็กนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะ คนมีคู่นะคะ ขี้น้อยใจเก่งนะคะ งอนเก่งนะ งอแงสุดฤทธิ์นะคะ โดยรวมแล้วความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดีนี่ทีเดียวนะคะ สุขภาพของชาวราศีกุมนะคะ ปวดหลัง ปวดแขน ปวดไหล่นั่นเองนะคะ เลขนำโชคนะคะ ชาวราศีกุมก็คือ ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ หมอดีขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ชาวราศีกุมผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี พบเจอเพื่อนที่ดี มิตรที่ดี จริงใจนะคะ และมาพบกับหมอดีได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ